สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับรายการโลกสวยด้วยสิ่งแวดล้อมนะครับก็จะพาท่านผู้ชมลงมาในพื้นที่ของชุมชนบ้านเปร็ดในจังหวัดตราดแห่งนี้นะครับซึ่งที่นี่นะครับเขามีการบริหารจัดการน้ำตามรอยศาสตร์ของพระราชานะครับนอกจากนั้นเขามีการจัดระบบนิเวศนะครับป่าชายเลนนะครับเพื่อเป็นการส่งเสริมในเรื่องของการลดปัญหาในเรื่องของฝุ่นอีกด้วยนะครับแล้วก็สิ่งแวดล้อมเนี่ยก็ยั่งยืนทำให้ชุมชนแห่งนี้นะครับเป็นชุมชนที่สุขภาพกายสุขภาพใจนะครับที่ดีนะครับนอกจากนั้นผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับลงไปในพื้นที่ของโรงเรียนบ้านเป็ดในมีการเรียนการสอนในเรื่องของการจัดสรรระบบนิเวศที่ดีให้นักเรียนได้รู้จักการพัฒนาระบบนิเวศที่ดีด้วยครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันครับ ครับท่านผู้ชมครับและตอนนี้ผมก็อยู่ที่ชุมชนบ้านเปร็ดในนะครับจังหวัดตราดแห่งนี้นะครับซึ่งในวันนี้ก็จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องระบบการจัดบริหารจัดการในเรื่องของระบบนิเวศและสิ่งแวดล้อมกับชุมชนการอยู่ร่วมกันนะครับแล้วก็ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาในเรื่องของฝุ่นนะครับตรงนี้ตอนนี้ผมยืนอยู่กับท่านรองนายกบุญยิ่งสวัสดีครับ ครับท่านรองนายกครับซึ่งตรงนี้นะครับผมได้เข้ามานะครับในชุมชนบ้านเปร็ดในแห่งนี้ถือว่าเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่มีความยั่งยืนและสวยงามบริสุทธิ์จริงๆนะครับซึ่งตรงนี้ก่อนที่เราจะลงไปในพื้นที่ในส่วนต่างๆกันอยากจะให้ท่านรองนายกครับได้พูดถึงบริบทของชุมชนตรงนี้หน่อยครับว่าเป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับจริงๆชุมชนบ้านเป็ดในเนี่ย เรามีพื้นที่ป่าอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าไร่นะครับเป็นพื้นที่ป่าชายเลน ที่ใหญ่ที่สุด ในภาคตะวันออกนะครับแล้วก็ ชุมชนเนี่ยได้ลุกขึ้นมาดูแลรักษาป่าด้วยตัวชุมชนเองซึ่ง
อืม
ถือว่าเป็นพื้นที่ที่ เป็นแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์น้ำไว้อ่อน
ครับ
เพื่อให้ไปสู่ทะเลเพื่อให้เป็นแหล่งทำมาหากินของพี่น้องชาว บ้านเป็ดในแล้วก็ตำบลใกล้เคียง
ซึ่งตรงนี้นะครับถามท่านนายกต่อนะครับในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำในโซนของบ้านเป็ดในตรงนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ
จริงๆแล้วเนี่ยตำบลห้วยน้ำขาวเนี่ยเป็นพื้นที่ทำการเกษตรซึ่งตอนนี้เนี่ย เขาเรียกว่าทุเรียน fever
ครับ
นะครับเพราะว่า ในตำบลห้วยน้ำขาวเนี่ยน่าจะเป็นทุเรียนลูกลูกแรกของโลกก็ได้เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่แหลมออกมาในทะเล
อืม ครับ
นะครับแล้วทุเรียนเนี่ยจะออกก่อนเพราะฉะนั้น
อืม
ตำบลห้วยน้ำขาวเนี่ยจะมีเรื่องของน้ำแล้งซ้ำซากแต่ว่าไม่ได้แล้งจนตลอดหลายเดือนเป็นระยะเวลาสั้นๆนะครับประมาณประมาณครึ่งเดือนหรือหนึ่งเดือนในช่วงเก็บผลผลิต
อืม อืม ครับ อืม ครับ
เพราะฉะนั้น ก็จะมีการจัดการน้ำโดยแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ครับ
นะครับก็คือของเราเนี่ยมีทั้งน้ำเค็มน้ำจืดแล้วก็น้ำกร่อยนะครับซึ่งเราจะมีการทำฝายกั้นน้ำเพื่อในช่วงปลายฤดูฝนเนี่ย
อืม ครับ อืม ครับ
เราก็จะมีการปิดน้ำเพื่อให้น้ำตามร่อง สาธารณะต่างๆเนี่ยให้เขามีความชุ่มชื้นแล้วก็อาบน้ำลงดินให้มากที่สุด
อืม อืมก็ถือว่าเป็นการนำแนวทางของศาสตร์ของพระราชา
ครับ
มาใช้การบริหารจัดการในชุมชนเพื่อเป็นการให้ระบบนิเวศเนี่ยได้ยั่งยืนแล้วก็ที่ดีอีกด้วยนะครับตรงนี้แล้วถ้าพูดถึงในเรื่องของ
ครับ ครับ
การ จัดระบบนิเวศหรือว่าสิ่งแวดล้อมเนี่ยครับให้เป็นการลดปัญหาเรื่องของ มลพิษหรือฝุ่นตรงนี้ครับในชุมชนเนี่ยมีมีแนวทางหรือว่าวิธีการยังไงบ้างครับท่านนายก
เอ่อคือถ้าในช่วงนี้เนี่ยในช่วงฤดูแล้งเนี่ยเราจะขอความร่วมมือกับพี่น้องประชาชนว่าไม่ให้เผาขยะนะครับไม่ให้
ครับ ครับ อืม
ไม่ให้มีการเผาขยะเศษไม้ใบหญ้าอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งที่เป็นความโชคดีของที่นี่ก็คือเรามีป่าที่ที่ใหญ่นะครับแล้วก็สามารถ
อืม ครับ อืม
เก็บฝุ่นได้แล้วก็ตอนนี้กระแสมาก็คือเรื่องเรื่องของเครดิตคาร์บอน
อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยเราก็พยายามที่จะรักษาไว้นะครับแล้วก็พยายามให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเขาปลูกต้นไม้รอบๆบ้านนะครับเพื่อเพื่อแก้ปัญหานี้ด้วย
ครับ อืม แต่ว่าในส่วนของชุมชนกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยครับเราควบคู่กันแล้วก็แนะนำแนวทางตรงนี้ให้กับชุมชนยังไงบ้างอีกนิดหนึ่งครับท่านครับ
จริงๆแล้วเนี่ยเรามีการตั้งกลุ่มอนุรักษ์และพัฒนาป่าชายเลนเนี่ยตั้งแต่ปี
ครับ
สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ
อืม
แล้วก็เรามีการตั้งกฎตั้งระเบียบตั้งกติกาขึ้นมาเพื่อเพื่อบริหารจัดการตัวของ
อืม ครับ
สิ่งแวดล้อม
อืม
โดยใช้องค์กรการเงินเนี่ยเป็นเป็นเครื่องมือนะครับว่าถ้าใครละเมิดกฎในการ
อืม อืม
บุกรุกทำลายป่าหรือว่าจับสัตว์น้ำในช่วงวัยอ่อนหรือว่าผิดระเบียบ
ครับ อืม
นะครับเราก็จะมีการไปใช้องค์กรการเงินโดยเฉพาะกลุ่มสัจจะ
ครับ
หรือกองทุนต่างๆในหมู่บ้านเนี่ยว่าเขาถูกตักเตือนนะแล้วเขาก็จะถูกลดสิทธิ์ในการกู้เงิน
อืม อืม อืมครับและนี่นะครับก็คือภาพรวมของชุมชนนะครับก่อนที่ผมจะพาท่านผู้ชมพร้อมท่านรองนายกนะครับลงไปในพื้นที่วันนี้นะฮะจะพาไปจุดไหนบ้างครับท่านนายก
เอ่อก็จะเดินชมป่าครับเพราะป่าเราเนี่ยมีความ
ครับ
หลากหลายทางชีวภาพนะครับแล้วก็มีความสมบูรณ์มีความหนาแน่นของพื้นที่ป่านะครับแล้วก็ช่วงนี้น้ำกำลังสวยนะครับ
อืม ครับ ครับ ครับ
ก็ก็จะได้บรรยากาศในป่าชายเลน
ครับ
อีกอีกรูปแบบหนึ่ง
เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็อยากจะพาท่านผู้ชมนะครับเดินไปในส่วนของป่าชายเลนที่บ้านเปร็ดในแห่งนี้นะครับซึ่งเป็นการจัดระบบนิเวศที่ดีนะครับแล้วก็การควบคู่กับชุมชน
ครับ
มีสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนและแก้ไขปัญหาในเรื่องฝุ่นหรือมลพิษแล้วก็ได้เครดิตคาร์บอนตรงนี้ด้วยนะครับซึ่งตรงนี้นะฮะพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปเดินในพื้นที่ของป่าชายเลนที่บ้านเปร็ดในกันเลยครับ ซึ่งบรรยากาศตรงนี้นะครับก็ถือว่าร่มเย็นร่มรื่นมากๆนะครับถ้าเกิดเงียบๆนะฮะก็จะได้ยินเสียงนกร้องนะครับแบบว่าเพราะหูมากเลยนะครับซึ่งตรงนี้ก็เดี๋ยวจะพูดคุยกับท่านรองนายกไปเรื่อยๆเนาะในเรื่องของป่าชายเลนของบ้านเป็ดในเนี่ยเป็นระบบนิเวศแบบไหนแล้วก็ช่วยอะไรกับชุมชนบ้างครับเดี๋ยวเราพูดเดินพูดคุยกันเลยครับ
ก็สำหรับป่าชายเลนบ้านเป็ดในเนี่ยเราจะแบ่งชั้นป่าตอนนี้จะแบ่งอยู่ประมาณสามชั้นป่าคือชั้นแรกก็คือเป็นป่าเบญจพรรณที่ระหว่างรอยต่อน้ำจืดกับน้ำเค็ม
อืม ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ย มันมีความหลากหลายทางชีวภาพของของ
อืม
สภาพป่าที่ ปูแสมหรือสัตว์น้ำวัยอ่อนเนี่ยเขาสามารถมาเพาะพันธุ์ตรงนี้นะครับแล้วก็ขยับไปชั้นหนึ่งก็จะเป็นชั้นกลาง
อืม ครับ อืม
ชั้นกลางก็จะเป็นไม้เชิงเดี่ยวคือไม้โปร่งแดง
ครับ
นะครับตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ดอนสูงนิดนึงนะครับ
ฮะ
แต่ก็จะมีความหนาแน่นของไม้
ซึ่งเห็นว่าป่าชายเลนพื้นป่าชายเลนแห่งนี้นะฮะที่มีพื้นที่ที่กว้างมากนะฮะตรงนี้ในส่วนของคนที่เข้ามาศึกษาดูงานตรงนี้ครับเขาเขาได้อะไรกลับไปแล้วก็ลงมาในพื้นที่ได้ทำอะไรกันบ้างครับ
ครับ ครับ จริงๆแล้วเนี่ยเขามาดูเรื่องการบริหารจัดการชุมชน
อืม
เรื่องของกฎระเบียบเรื่องขององค์กรการเงินนะครับที่ที่บ้านเป็ดในเนี่ยได้มีการจัดการบริหารมา
ครับ อืม
อย่างยาวนานนะครับ
ครับ
อย่างก อย่างการเงินเนี่ยเงินเนี่ยเรามีกลุ่มสัจจะที่ก่อตั้งมาตั้งแต่ปีสามแปด
อืม อืม ครับ
นะครับแล้วก็ตอนนั้นมีเงินอยู่ เก้าพันแปดร้อยสิบ บาท
อืม
ตอนนี้มีอยู่สี่สิบห้าล้าน
อืมฮะ
นะครับซึ่งสามารถบริหารจัดการ
อืม
เงินทุนในการประกอบอาชีพแล้วก็คณะศึกษาดูงานที่เข้ามาเนี่ย
อืม
เราจะกรองนะครับว่าให้เข้ามาเนี่ยเขาได้ประโยชน์จากการศึกษาดูงานจริงๆนะครับว่ามาแล้วเขาต้องได้อะไรกลับไปนะครับ
อืม อืม ครับ
เช่นประโยชน์ของป่า
อืม
ป่าเนี่ยก็คือเขาต้องเข้ามาศึกษาดูในพื้นที่เหมือนพวกเราที่กำลังเข้ามาดูนะครับว่าป่าเนี่ยเป็นยังไงนะครับได้เห็นของจริงครับ
ครับ อืม ครับผมซึ่งตรงนี้นอกจากคนที่เข้ามาศึกษาดูงานนะครับมันได้มาปล่อยปลา นะครับ
ครับปล่อยปู
แล้วก็คือปล่อยปูนะครับแล้วก็มาดูในเรื่องของระบบนิเวศนะครับว่าการจัดสรรของระบบนิเวศของในพื้นที่ป่าชายเลนแห่งนี้เป็นอย่างไรกันบ้างอย่างที่ท่านรองนายกได้พูดถึงนะครับซึ่งตรงนี้พอเรามีป่าชายเลนในพื้นที่ชุมชนแล้วนะครับมันจะสร้างอะไรให้กับในชุมชนบ้างอย่างเช่นเรื่องของอ่าคาร์บอนตรงนี้ฮะอ่า
ครับ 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 อ่าจริงๆแล้ว จริงๆแล้ว เกิดมาจากการประชุมขอบยี่สิบหกเนาะที่ท่านนายกประยุทธ์ได้ได้ประชุมอาเซียนนะครับแล้วก็
อืม ครับ อืม
พื้นที่เป้าหมายจริงๆเนี่ยเป็นเปรตในเลยครับเพราะมีพื้นที่มากในตอนนั้นนะครับแล้วก็
ครับ อืม ครับ
แต่เราพูดคุยกับพี่น้องชาวบ้านนะครับว่า
ครับ
จริงๆถ้าเราขายเครดิตคาร์บอนแล้วเราได้เงินมาเม็ดนึงเนี่ยก้อนนึงเนี่ย
อืม ฮะ
เงินเนี่ยมันใช้ได้ไม่นาน
อืม
ผมก็คุยกับชาวบ้านว่าถ้าเรายังรักษาป่าด้วยตัวเราเองเนี่ย
ฮะ
เราจะได้ประโยชน์มากกว่านั้นโดยเฉพาะเรื่องอาหารการกินเรื่องอาหารความความมั่นคงทางอาหารเนี่ยมันอยู่ในป่าชายเลนของเราจริงๆครับเพราะฉะนั้นทางเปร็ดในเองเนี่ยพวกเราก็ยืนยันว่าเราไม่เอานามสกุลนี้เข้ามาแน่นอนื
อืม ครับ อืม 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 อ มครับซึ่งได้ในเรื่องของด้านแหล่งอาหารแล้วยังได้ในเรื่องของสุขภาพด้วยนะครับซึ่งพอเรามีป่าที่อุดมสมบูรณ์นะฮะบอกเลยว่าอากาศของเราก็คือไม่มีมลพิษทางอากาศตรงนี้ชุมชนก็ได้ด้วยนะครับ
ครับ ใช่ ครับ ครับ
ตัว คนในชุมชนก็ได้สุขภาพที่แข็งแรงด้วยนะครับเดี๋ยวเราเดินพูดคุยไปกันต่อนะครับเดี๋ยวเราจะไปโซนด้านหน้ากันว่ามีอะไรกันบ้างครับ
ครับ ได้
หลังจากที่เดินเข้ามาในบริเวณของพื้นที่ป่าชายเลนบ้านเป็ดในนะครับตลอดทางมาก็จะได้เห็นทัศนียภาพนะครับความเป็นธรรมชาตินะครับแล้วก็ในเรื่องของการจัดระบบนิเวศในพื้นที่คือมีความสวยงามมากจริงๆครับท่านรองนายกนะฮะ
ครับ
ในพื้นที่ตรงนี้ยังสามารถที่ต่อยอดและเพิ่มเติมอะไรได้อีกบ้างครับ
เอ่อตอนนี้เนี่ย เรา ทางกรมทชหรือกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งเนี่ยได้เปิดโอกาสให้เราขึ้นทะเบียนชุมชน ป่าชายเลนเพื่อชุมชนนะครับซึ่งได้เปิดโอกาสให้เราเนี่ยมีงานทดลอง
ครับ อืม
มีงานวิจัย
อืม
มีงานเรื่องของการสงวนไว้นะครับแล้วก็
อืม
มีการปรับสภาพพื้นป่าหรือพื้นดินนะครับที่
ครับ
ชุมชนกับ
อืม
เจ้าหน้าที่ของกรมเนี่ยทำร่วมกันได้เพื่อ
ครับ อืม
เพื่อเราจะได้ทราบว่าอะไรบางอย่างที่มันสูญหายจากป่าชายเลนหรือสัตว์บางชนิดที่มันมันค่อนข้างที่จะลดลง
อืม ครับ
อาจจะเป็นเพราะ
อืม
ชั้นป่าเองหรือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศก็ได้เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดที่จะทำเรื่องนี้นะครับ
อืม อืม ครับ ครับผมนะฮะและนี่นะครับก็คือการพัฒนาที่ยั่งยืนในพื้นที่ของป่าชายเลนบ้านเปร็ดในแห่งนี้นะครับเดี๋ยวหลังจากที่เราออกจากในพื้นที่ของป่าชายเลนตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมนะครับนั่งชมทัศนียภาพนะครับบริเวณริมคลองนะฮะนั่งเรือชมว่าความสวยงามและความอุดมสมบูรณ์นะครับของพื้นที่ป่าชายเลนแห่งนี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวไปกันต่อเลยครับ
ครับ
ท่านผู้ชมครับหลังจากที่ได้ลงมาในเรือแล้วก็ได้ล่องไปตามนะครับป่าโกงกางทั้งสองฝั่งตรงนี้นะครับก็เป็นระบบนิเวศที่แบบมีความสวยงามนะครับก็ได้ชมทัศนียภาพไปด้วยตรงนี้นะฮะก็อยากจะสอบถามท่านท่านรองครับว่าในพื้นที่หรือว่าการล่องเรือตรงนี้ครับระบบนิเวศที่สร้างให้กับชุมชนตรงนี้ยังไงบ้างครับ
เอ่อจริงๆเรามี คลองเนี่ยมีมีทั้งหมดเอ่อ สิบสองคลองหลักนะครับแล้วก็มีคลองย่อยๆอีกในคลองก็เป็น
อืม
สถานที่หรือบริเวณที่ชาวบ้านเนี่ยใช้ล่องเรือเข้ามาทำมาหากินในบริเวณป่าชายเลนนะครับซึ่ง
อืมครับ
จริงๆแล้วพื้นที่ตรงนี้เนี่ยระหว่างคลองเจ็ดคลองแปดเนี่ยเราเราเป็นพื้นที่ไข่แดงที่สำหรับทำกิจกรรม
อื
ไม่ว่าจะ
ม
ศึกษาดูงานไม่ว่าจะเป็นการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำอะไรต่างๆนะครับเนี่ยจะมีโครงการหยุดจับร้อยคอยจับร้ายก็คือในช่วงของปูแสมวางไข่นะครับก็เราใช้กุศโลบายว่า
อืม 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 ครับอืม
เราไม่จับแม่เขาเนี่ยสักร้อยตัวเนี่ยเราอาจจะได้ลูกเขาสักล้านหนึ่ง
อืม อืมอันนี้คือคือเป็นเป็นช่วงของฤดูด้วยหรือครับหรือว่าตลอดทั้งปีเลยในในส่วนตรงนี้
เอ่อเป็นเป็น เป็น ฤดูครับปีหนึ่งจะมีอยู่ประมาณสิบสองวันก็คือช่วง
อืม อืม
เดือน พฤษภากับเดือนตุลานะครับ
อืมครับผมเนี่ยฮะก็เป็นบรรยากาศในการที่นั่งเรือชมระบบนิเวศนะคะเป็นการจัดทรัพยากรธรรมชาติที่ยั่งยืนของคนในชุมชนนะครับซึ่งตรงนี้นอกจาก เรื่องระบบนิเวศแล้วก็ยังสามารถสร้าง ลดโลกร้อนได้นะครับตรงนี้ป่าตรงนี้ หนึ่งหมื่นสองพัน ไร่นะครับตรงนี้ก็เป็นระบบที่จัดสรรเป็นระบบนิเวศที่ดีและยั่งยืนต่อไปครับเดี๋ยวเราจะล่องเรือไปเรื่อยๆนะครับว่าจุดบริเวณนี้มีความสวยงามขนาดไหนนะครับไปกันเลยครับ ท่านผู้ชมครับหลังจากที่ลงไปในพื้นที่ของป่าชายเลนบ้านเปร็ดในในชุมชนแห่งนี้แล้วนะครับก็ได้ชมทัศนียภาพนะครับในเรื่องของป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์นะครับและจุดนี้ท่านรองนายกบุญยิ่งได้พามาบริเวณจุดนี้ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ด้านหลังนะฮะไม่ว่าจะเป็นฝายหรือว่าจุดเรียนรู้พลังงานแสงอาทิตย์ตรงนี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวให้ทางท่านรองนายกได้พูดถึงจุดนี้หน่อยครับ
ครับจริงๆแล้วบริเวณนี้ครับเป็นพื้นที่ สระน้ำสาธารณะกลางของหมู่บ้านที่ใช้น้ำเพื่อผลิตระบบประปา เราก็มีการปิดน้ำนะครับเพื่ออัดน้ำลงดินในช่วงปลายฤดูฝนอย่างที่นำเรียนไปแล้วนะครับแล้วก็เราก็จะบล็อกน้ำลงฝายนะครับ
ครับ อืม
ส่วนโซลาร์เซลล์เนี่ยเป็นพลังงานทางเลือกที่ที่ เราประหยัดพลังงานเพื่อลดโลกร้อนด้วยนะครับแล้วก็
ครับอืม
เราได้งบประมาณเนี่ยมาเมื่อปีห้าแปดนะครับในการจัดการระบบ
ครับ
บริหารจัดการน้ำของประปาหมู่บ้านเต็มรูปแบบทั้งระบบครับก็เป็นการประหยัด
อืม
การใช้พลังงานเชื้อเพลิงหรือการใช้ไฟฟ้าหลักของการไฟฟ้าด้วยนะครับแล้วก็เป็นพลังงานทางเลือกที่ชุมชนบ้านเป็ดในเนี่ยได้ตกผลึกว่าเราต้องหาพลังงานทดแทนมาให้กับชุมชนครับ
ครับ ก็ถือว่าในพื้นที่จุดนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของธรรมชาติของป่านะฮะแล้วก็ยังมีในเรื่องของการใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะครับเพื่อเป็นการลดโลกร้อนแล้วก็ยังมีในเรื่องของฝายกั้นน้ำเพื่อให้ชุมชนเนี่ยได้มีน้ำใช้ตลอดทั้งปีอีกด้วยนะครับซึ่งตรงนี้นะฮะอยากให้ทางท่านรองนายกครับได้พูดถึง
ครับ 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 ครับ
ในส่วนของกิจกรรมหรือว่าโครงการที่จะเกิดขึ้นในอนาคตแบบยั่งยืนตรงนี้นะฮะในอนาคตจะมีอะไรบ้างครับ
จริงๆแล้วเรื่องการรักษาป่าหรือพลังงานทางเลือกเนี่ยก็เป็นเป็นงานหนึ่งที่ชุมชนเนี่ยถือว่าเป็นเป็นความยั่งยืนนะครับ ความหลากหลายทางชีวภาพของป่าชายเลนก็คือแหล่งทำมาหากินของพี่น้อง ในหมู่บ้านปริดในนะครับแล้วก็
ครับ
อีกกิจกรรมหนึ่งก็คือที่เนี่ยเรารับคณะศึกษาดูงาน
อืม
ตลอดทั้งปีนะครับ
ครับ
ก็จะมีจุดที่เราได้ไปกันมาแล้วนะครับหลายจุดนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ที่ตอนนี้ที่ทางชุมชนเป็ดในเองเนี่ยกำลังทำอยู่คือทริปการท่องเที่ยว
อืม ครับ
นะครับสองวันหนึ่งคืนก็มีการจัดกิจกรรมได้
อืม ครับ
ใช้ชื่อว่า ตามรอยเสด็จที่เป็ดในนะครับท่านใดที่สนใจก็เรียนเชิญได้นะครับ
อืม ครับ สามารถติดต่อได้ช่องทางไหนได้บ้างครับสำหรับท่านผู้ชมที่รับชมอยู่นะครับแล้วก็อยากจะมาชุมชนแห่งนี้มาสัมผัสนะฮะในเรื่องของธรรมชาติต่างๆแล้วก็อยากมาศึกษาดูงานในพื้นที่ของชุมชนบ้านเปร็ดในแห่งนี้ครับ
ก็ search เข้าไปใน Facebook ก็มีครับ
ครับ
ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนบ้านเป็ดในหรือจะติดต่อที่องค์การบริหารส่วนตำบลห้วยน้ำขาวเลยก็ได้หรือจะเบอร์ส่วนตัวผมก็ได้เลยครับ
ครับและในวันนี้นะครับหลังจากที่ทางท่านรองนายกบุญยิ่งนะครับจากองค์การบริหารส่วนตำบลห้วงน้ำขาวนะครับได้พาชมในพื้นที่ของชุมชนบ้านเปร็ดในแห่งนี้แล้วนะครับที่จังหวัดตราดนะฮะท่านใดที่อยากจะมาสัมผัสทัศนียภาพมาเรียนรู้ศึกษาดูงานนะครับสามารถติดต่อท่านรองนายกกันได้นะครับซึ่งในวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านรองนายกบุญยิ่งเป็นอย่างสูงนะครับที่ได้พานะครับชมที่ชุมชนบ้านเป็ดในแห่งนี้ครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับลงไปในพื้นที่ของโรงเรียนบ้านเป็ดในนะครับไปดูในเรื่องของการใช้
ครับครับ
ระบบนิเวศทางธรรมชาตินะครับแล้วก็ในเรื่องของการลดโลกร้อนนะครับจะเป็นการทำสบู่นะฮะที่ท่านผู้ชมเนี่ยสามารถเอาไปทำตามกันได้เดี๋ยวเราไปกันต่อที่โรงเรียนบ้านเป็ดในครับ
ครับ
ท่านผู้ชมครับหลังจากที่ผมได้ลงพื้นที่ไปกับท่านรองนายกบุญยิ่งนะครับในพื้นที่ของป่าชายเลนและในชุมชนของบ้านเปร็ดในแห่งนี้นะครับนอกจากนั้นนะครับการเชื่อมโยงนะครับระหว่างชุมชนมาสู่โรงเรียนตรงนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างและตอนนี้ผมก็ยืนอยู่กับทางท่านผอ.โรงเรียนบ้านเป็ดในแล้วนะครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ โอ้โหถ้าพูดถึงในเรื่องของการเชื่อมโยงระหว่างชุมชนและโรงเรียนตรงนี้นะฮะในส่วนของโรงเรียนเองนะครับมีการช่วยจัดระบบนิเวศในเรื่องของสิ่งแวดล้อมอย่างไรบ้างครับท่านผอ.
ครับทางโรงเรียนบ้านเปร็ดในนะครับ
ครับ
ก็ประสานร่วมมือกันกับชุมชนนะครับ ในฐานะของคนที่เป็นหน่วยงานหนึ่งที่เป็นการสืบทอดและอนุรักษ์นะครับ เราได้นำพืชพันธุ์ของป่าชายเลนนะครับมาต่อยอด
อืม ครับ
โดยการให้นักเรียนนำสรรพคุณของพืชพันธุ์นั้นนะครับ
อืม ครับ
มาทำเป็นสบู่ มาทำเป็นเครื่องจักสานนะครับ
อืม ครับ
ยกตัวอย่างเช่น สบู่
อืม
จากเหงือกปลาหมอนะครับ
ครับ
เพื่อที่ให้นักเรียนได้
อืม
นำมา ทำแล้วให้รู้ถึงประโยชน์นะครับ
อืม
แล้วก็รู้จักอนุรักษ์และให้คงอยู่นะครับ แล้วก็ใช้ได้นานๆต่อต่อไปนะครับ
อืม ครับ
อันนี้คือคอนเซปต์ของการที่เรานำมาใช้แล้วก็อนุรักษ์ต่อไปนะครับ
อืม ครับก็ซึ่งถือว่าน้องๆเนี่ยครับที่อยู่ในชุมชนแห่งนี้ก็เหมือนกับได้ซึมซับในเรื่องของการจัดระบบสิ่งแวดล้อมที่ดีด้วยแล้วก็ทางโรงเรียนเองนะครับโรงเรียนบ้านเป็ดในก็ได้สอนให้น้องๆได้รู้จักใช้ทรัพยากรธรรมชาติที่เหมาะสมนะครับตรงนี้นะฮะแต่ว่าตรงนี้นะครับหลังจากที่ได้คุยกับทางท่านผอ.โรงเรียนบ้านเป็ดในไปแล้วนะฮะในเรื่องของการนำ
ครับ ครับ
เหงือกปลาหมอเนี่ยมาใช้ทำเป็นสมุนไพรเช่นสบู่เนี่ยฮะจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวต้องไปฟังกับทางคุณครูแล้วก็น้องๆกันนะครับตอนนี้รอเราอยู่แล้วนะครับและตอนนี้ครับต้องขอขอบคุณท่านผอ.
ครับ ครับ ครับขอบคุณครับ
มากๆเลยนะครับขอบคุณครับ และตอนนี้ผมก็อยู่กับคุณครูและก็น้องๆจากโรงเรียนบ้านเป็ดในครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอ้โหเห็นผลิตภัณฑ์ตรงด้านหน้าตรงนี้ของโรงเรียนบ้านเป็ดในนี่ไม่ธรรมดาจริงๆครับท่านผู้ชมนะฮะตรงนี้ก็อยากจะให้ทางคุณครูเนาะได้พูดถึง เขาเรียกว่าผลิตภัณฑ์ตรงนี้หน่อยนะครับ ในส่วนของส่งเสริมน้องๆนะครับตรงนี้อย่างไรบ้างครับ
ค่ะค่ะอันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ของโรงเรียนบ้านเป็ดในนะคะ ซึ่งเรานำสมุนไพรจากป่าชายเลนนะคะนำเข้ามาสร้างเป็นผลิตภัณฑ์ให้กับเด็กๆ โดยการบูรณาการในทักษะอาชีพ
อืม
หรือ วิชาการงานการอาชีพนะคะให้กับเด็กๆ
อืม
เด็กๆก็จะมีการ
ครับ
ส่วนร่วมในการทำสบู่สมุนไพรเนี่ยด้วยตัวเอง
อืม
รวมถึงการทำหมวกใบจากนะคะก็เป็นต้นจากที่มาจากป่าชายเลนเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็เรา
อืม ครับ อืม
มีการนำต้นเหงือกปลาหมอเนี่ยมา เราให้เด็กเนี่ยได้เรียนรู้ถึงสรรพคุณของต้นเหงือกปลาหมอ
อืม ครับ อืม อืม
นอกจากนั้นนะคะเราก็ยังให้เด็กเนี่ยได้รู้จักการอนุรักษ์เพราะว่าถ้าเราเอานำมาใช้
อื ม ครับ
ใช้อย่างเดียวโดยที่ไม่มีการอนุรักษ์หรือปลูกต่อมันก็จะหมดไปซึ่งเขาจะเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานที่จะได้นำผลิตภัณฑ์นี้ไปใช้ต่อซึ่งโรงเรียนเนี่ยก็มองถึงว่าแนวคิดนี้ถ้าผลิตภัณฑ์ของเราสามารถไปได้ดีก็จะขยายสู่ชุมชน
อืม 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 อืม
แล้วเด็กๆก็ยังจะได้มี ทักษะอาชีพในการไปประกอบอาชีพต่อไปโดยอาจจะนำไปประยุกต์ใช้กับสิ่งอื่นๆได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ครับ อืมก็ถือว่าได้เอ่อชุมชนแล้วก็สิ่งแวดล้อมแล้วก็โรงเรียนเนี่ยควบคู่กันไปเอาแล้วครับจะเห็นน้องๆนะฮะที่ยืนอยู่ตรงนี้อยากรู้แล้วฮะว่าน้องๆแต่ละคนเนี่ยช่วยอ่ะคุณครูในเรื่องใดบ้างเนาะเดี๋ยวมาดูน้องคนนี้ก่อนชื่ออะไรครับ
ชื่อไอซ์ครับ
ชื่อไอซ์อ่าช่วยคุณครูทำหน้าที่อะไรตรงเนี้ยนะครับในตัวผลิตภัณฑ์
เอาแล็กซีนติด
อืม
รัดกับ สบู่ครับ
อ๋อ ก็คือที่เห็นเห็นอยู่นะฮะในตัวของสบู่เนี่ยก็จะมีสซีนใสๆอยู่ก็ทำหน้าที่นี้นะฮะมาดูน้องคนนี้บ้างทำอะไรครับ
ช่วยเอาน้ำยาเทใส่แป้นพิมพ์ครับ
โอ้นะครับก็คือทำคนละหน้าที่นะครับแล้วก็เห็นน้องผู้หญิงที่ยืนอยู่ตรงนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อเลิฟค่ะ
อ๋อช่วยคุณครูทำหน้าที่อะไรในส่วนตรงเนี้ยครับ
ช่วยกวนสบู่ค่ะ
มาที่อาจารย์ท่านต่อไปครับบทบาทหน้าที่ตรงนี้นะครับช่วยในเรื่องอะไรบ้างครับ
ค่ะก็จะสอนให้น้องๆนะคะรู้จักกับส่วนประกอบของต้นเหงือกปลาหมอนะคะลักษณะทางกายภาพว่า
อืม อืม
ใบเขามีสรรพคุณอย่างไรบ้างนะคะเพื่อที่จะได้รู้ว่าในชุมชนของเรามีทรัพยากรที่มีประโยชน์แล้วก็มีคุณค่าสามารถเอามาสร้างเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีประโยชน์กับตัวเองแล้วก็ครอบครัวได้ค่ะ
อืม ครับผมและนี่ฮะก็คือบทบาทของหน้าที่น้องๆนะฮะทุกคนที่ช่วยกันนะครับในส่วนของการทำสิ่งประดิษฐ์หรือว่าสิ่งแปรรูปเพื่อเอามาใช้ประโยชน์แล้วก็ใช้ทรัพยากรของในชุมชนให้เกิดประโยชน์ได้ครับตรงนี้อยากให้ทางคุณครูครับได้ฝากหน่อยครับว่าสำหรับคนที่สนใจอยากจะมาดูในส่วนของการแปรรูปทำสบู่ตรงนี้ครับสามารถติดต่อได้ช่องทางไหน
ค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ของโรงเรียนบ้านเปร็ดในนะคะสามารถติดต่อได้ที่ Facebook ของโรงเรียนบ้านเปร็ดในสคูลนะคะเป็นภาษาอังกฤษนะคะก็ สามารถติดต่อได้ทาง inbox ได้เลยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดสนใจที่จะมาดูเรื่องการทำสบู่หรืออะไรก็สามารถติดต่อล่วงหน้าได้เช่นกันค่ะ
ครับในวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางคุณครูทั้งสองท่านนะครับแล้วก็น้องๆนะครับวันนี้นะฮะก็ได้มาพูดคุยกันถึงเรื่องการใช้ทรัพยากรธรรมชาติในพื้นที่ให้เกิดประโยชน์และก็ยั่งยืนด้วยนะครับถึงเป็นในส่วนของสื่อการเรียนการสอนด้วยนะครับตรงนี้นะฮะวันนี้นะครับทางรายการโลกสวยด้วยสิ่งแวดล้อมนะครับก็หมดเวลาลงแล้วนะครับก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพร้อมๆกับน้องๆจากโรงเรียนบ้านเปร็ดในแห่งนี้ครับสวัสดีครับ